สวัสดีครับผม แนะนำวิธีใส่ใบตัดใช้ของมาจิต้านะครับผม จะดีนะครับ และวิธีใช้ทำยังไงไม่ให้แผ่นมันแตกหรือเวลาเราเจีย เราก็ต้อง หรือเราต้องถามจากร้านขายอุปกรณ์ด้วยนะครับผมว่าต้องได้ตัวนี้ด้วยนะครับผมใบประกบนะครับ แหวนประกบครับผมแหวนตัวแหวนประกบ วิธีใส่ก็ไม่ยากครับผม เราก็ ขันไว้ใช่ไหมครับผม ก็เอาแผ่นใส่เลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นแผ่นตัดอย่างหนานะครับผมจะหนานะครับผม แต่ก็ของมันใช้ดีนะครับผม ก็ต้องใส่เข้าไปเลยนะครับใส่ลักษณะนี้นะครับผม แล้วถ้าเป็นแหวนตัด เราก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ แล้วก็ต้องตัวนี้เป็นรองรับด้วยนะครับผมเวลาเราขันตัวนี้มันจะได้สนิทนะครับผม จะได้สนิท ขันเข้าไปเลยนะครับ จัดให้ตรงนะครับผม ครับ แล้วเวลา กดตัวนี้นะครับผม ล็อกแล้วก็หมุนเลยนะครับ จับแผ่นหมุนเองค่อยๆนะครับผม เวลามันทำงานมันจะเข้าแรงนะครับผม นี่เป็นใบตัดนะครับผม สำหรับใบเกียร์ ก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ ครับใส่ตัวนี้ ตัวนี้จะรองรับลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ทับลงไปนะครับผม หันตัวนี้ให้ถูกทางด้วยนะครับ โอเคนะครับ ครับ ลองไปใช้งานเลยนะครับเวลาเราเกียร์เราก็ต้องไป บังคับนะครับผมถ้าบังคับแรงเกินไป หรือทำมือหนักเกินไปมันจะทำให้แผ่นแตกนะครับผม ไปลองเกียร์ด้วยกันนะครับผม ทดสอบเลยนะครับ โอเคนะครับ ลองแผ่นตัดเลยนะครับ นี่ผมแผ่นตัดออกเลยนะเอ้แผ่นเจียออกเลยนะครับ กีตาร์นะครับผม ใส่แผ่นตัดเลยนะครับ เกตเวลาเราซื้อเราต้องถามเอาจากร้านอุปกรณ์ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันติดมาด้วยกัน แต่แผ่นยี่ห้ออื่นผมจะไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่า บางยี่ห้อเขาก็ไม่มีตัวรองตัวแหวนรอง สำหรับกันแตกนะครับผม ตัดเลยนะครับทดสอบลองตัดเลยนะครับ สำหรับแผ่นตัดตัวนี้นะครับผมกีตาร์มันจะหนานะครับผมใช้เราใช้เกียร์ก็ได้นะครับผม แผ่นก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาก็พอใช้ได้ครับผม ไม่แพงเกินไปและไม่ถูกเกินไปนะครับผม พอดีพอใช้ครับผม โอเคนะครับผม ออกก็ไม่ยากครับผม ถ้าเราไม่ขันแรงครับแค่ กดเบาๆก็ออกแล้วครับผม สังเกตล็อกตัวนี้นะครับผม บางยี่ห้อจะบางบางมาก แล้วก็ตัดไม่นานก็หมดนะครับผม หมดแล้วก็ แผ่นมันจะ ดีกว่ากันนะครับผมความหมายหมายความว่ามันจะละเอียดกว่ากันนะครับ สังเกตดูนะครับผม ครับละเอียดมากเลยครับ ไงก็ฝากติดตามวิดีโอ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงนะครับผม ครับผมวันนี้ ว่าจะทำให้เสร็จจะเสร็จไหมเนาะงานที่ทำ ขอขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ